สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านค่ะค่ะ วันนี้ก็เราคงได้มาพบกันอีก วันนี้วันศุกร์นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ฟังอยู่เนี้ยจงมีแต่ความสุขนะคะ ดิฉันนิเวศปัจจุสมัยนะคะ ก็มาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเคยนะคะค่ะ วันนี้เราจะพูดกันเรื่องอะไรดีล่ะนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนท่านนะคะ ได้ มีส่วนร่วมพูดง่ายๆนะคะ ก็คือมีส่วนร่วมก็คือว่าดูแลสุขภาพตนเอง อย่าให้เจ็บป่วยนะคะ การดูแลสุขภาพตนเอง อย่าให้เจ็บป่วยนะคะ ตรงนี้เนี่ย ทุกคนนะคะ ทุกคนมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทำยังไงถึงจะเข้าใจในบางเรื่องบาง รายการนะคะ ปัจจุบันก็คงมีเรื่องของ เอ่อคน คนป่วยนะคะ คนป่วยที่เยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ อ่ามะเร็งถูกไหมคะ มะเร็งแล้วก็มีเรื่องของ อ่าคนกินเค็มนะ หวานมันเค็มนะคะ คนกินหวานมันเค็มเนี่ยนะคะ มันก็เป็นโรคอะไรบ้างล่ะนะคะ หวานก็เป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะ มันก็เป็นไขมันในเส้นเลือดสูงนะคะ โรคเค็มก็คือโรคไตนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงดีล่ะ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยเราจะ ไม่ได้ไม่ได้เร่งรัดตัวใดตัวหนึ่ง มันจะต้องมีหลายๆตัวมารวมกันนะคะ ซึ่งถ้าในภาษาที่เราพูดกันก็คือเรื่องของ เอ่อสุขภาพองค์รวมนะคะ ในปัจจุบันนี้เนี่ย เรื่องสุขภาพเนี่ยมีอยู่สองเรื่องนะคะ เรื่องของสุขภาพองค์รวมเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วสุขภาพ แบบที่ใช้บริการนะคะ คือคือพึ่งคนอื่นน่ะพูดง่ายๆนะพึ่ง โรงพยาบาลพึ่งแพทย์พึ่งพยาบาลนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสุขภาพแบบพึ่งเจ้าหน้าที่หรือพึ่งผู้อื่นนะคะ แต่ตัวดิฉันเองเนี่ยค้นคว้ามาในเรื่องของการพึ่งตนเองนะคะ พึ่งตนเองเนี่ยมันมีอยู่ทฤษฎีหนึ่งนะคะ หรือตำราหนึ่งคือตำราแพทย์แผนไทยหรือแพทย์พื้นบ้านนะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนไทยเราเองนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ดูไม่นำเรื่องพวกนี้มาใช้เนี่ย เขาจะหาว่าเราเนี่ยนะคะลืมนะคะ ลืมพื้นบ้านลืมพื้นเมืองของตัวเองนะคะก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าลืมพื้นเมืองของตัวเองนั้นก็คือเราต้องนำเรื่องของแพทย์แผนไทยหรือแพทย์พื้นพื้นบ้านมาใช้นะคะจริงๆแล้วแพทย์แผนไทยและแพทย์พื้นบ้านเนี่ยก็คือเรื่องของ อันดับแรกเลยนะคะยามาจากไหนยามาจากในครัวของเราแหละนะคะทุกคน เคยทานน้ำพริกไหมคะไม่ว่าจะน้ำพริกกะปิน้ำพริก ปลาร้าน้ำพริกอะไรที่ขึ้นชื่อน้ำพริกแล้วกินกับผักนะนะคะ ตรงนั้นก็คือเราได้ยาแล้วนะคะอันนี้ก็เป็น เรื่องของ อาหารการกิน แล้ว มันเป็นยาได้มันทำให้เรามีสุขภาพดีได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ แล้ว เรื่องของ พ่อแม่เราใช่ไหมชวนเรากินน้ำพริกนะคะแต่นี้เนี่ยมันก็จะมีหลายส่วนนะคะหลายส่วนก็คืออย่างแกงส้มต้มยำอย่างนี้นะคะก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นทั้งยาเป็นทั้งอาหารสุขภาพดีนะคะ ท่าน ตรงนี้ท่านจะคุ้นเคยไหม หรือท่านจะได้ ฟังใครเขาพูดไหมว่าอาหารเป็นยายาเป็นอาหารนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรา เรื่องของ พ่อแม่เราบอกว่าเราวันนี้เรากินข้าวกับน้ำพริกนะคะวันนี้เรากินข้าวกับแกงส้มวันนี้เรากินกับต้มยำ นะคะ ตรงตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องยาทั้งนั้นแหละเลยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเรา จะชวนกันนะคะว่าในเรื่องของ อาหารในครัว อาหารที่พ่อแม่เราชวนกินนะพ่อแม่ที่ที่เป็นคนไทยนะคะนะตรงตรงนี้เนี่ยนะในประเทศไทยเนี่ยชวนกินพวกนี้เนี่ยล้วนแต่เป็นเป็นทั้งยาเป็นทั้งอาหารทั้งนั้นนะคะตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของ ภูมิปัญญาไทยนะคะ เขาว่าส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของ ส่วนประกอบของร่างกายของเราในภูมิปัญญาไทยของเราเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยธาตุดินใช่ไหมคะ ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะแล้วก็อากาศธาตุนะคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของธาตุดินเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องส่วนต่างๆที่เป็นส่วนที่แข็งนะคะเช่น ก้อนเนื้อหัวใจอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรื่องของกระดูกเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆนะคะเรื่องของตัวตับเองนะคะตรงนี้นะคะก็คือเรื่องผมขนเล็บพวกนี้นะคะคือธาตุดินนะคะตรงตรงนี้แล้วตอนนี้ธาตุลมล่ะนะคะธาตุลมก็คือส่วนที่เรียกว่า ในระบบเส้นประสาทนะคะในระบบเส้นประสาทที่ เมื่อเราสัมผัสแล้วนะคะอาจจะ เจ็บนะคะหรือว่าถ้าหากว่าเป็นธาตุลมในตัวของเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อที่เรียกว่า ท้องอืดอย่างเงี้ยนะคะท้องอืดอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของธาตุลมนะคะระบบประสาทก็เป็นเรื่องของธาตุลมนะคะ แล้วเรื่องของ ธาตุน้ำล่ะธาตุน้ำก็จะเป็นทุกส่วน นะคะน้ำก็คือเรื่องของ เอ่อน้ำมูกน้ำลายน้ำเหลืองน้ำเลือดนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เรื่องของธาตุไฟล่ะธาตุไฟก็คือตัวเรา ทำให้ตัวเรานี่อุ่นนะคะ ตัวเราทำให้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  ร่างกายอุ่นนะคะนั่นคือธาตุไฟนะคะตอนนี้เนี่ยในสี่ธาตุธาตุที่ห้าก็คือเรื่องของอากาศธาตุนะคะอากาศธาตุเนี้ย ท่านได้นึกถึงความสำคัญของอากาศธาตุไหมนะคะ อากาศธาตุเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของ ลมหายใจนะคะดิฉันเคยไปเที่ยวต่างประเทศนะคะมีอยู่ประเทศหนึ่ง เขาเขียนไว้เลยว่า ในในหน้าสวนนะคะในหน้าสวน ในในหน้าสวนสาธารณะนี่เขาเขียนไว้เลยว่า อากาศคือไอ้ดินไอ้ต้นไม้คือลมหายใจนะคะท่านลองฟังดูลองคิดตามเราดูว่าต้นไม้คือลมหายใจนะคะ เรา ก็ขอยกตัวอย่างนิดหนึ่งว่าต้นไม้คือลมหายใจเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของ ต้นไม้นะคะมันคือส่วนที่เป็นสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วปัจจุบันนี้ประเทศเราเป็นยังไงนะคะเราเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์เรื่องของน้ำท่วมหยกๆนะคะเรื่องของต้นไม้โค่น ล้มทับนะคะบ้านเรือนโค่นล้มทับนะคะ ถนน นะคะโค่นล้มทับผู้คนนะคะก็จะได้ยินข่าวอยู่เสมอๆในส่วนที่ ในปัจจุบันนะคะมันคือสิ่งแวดล้อมที่เราพูดกันนะคะตอนนี้เนี่ยเรามาดูนะคะว่าในส่วนของสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่เราพูดกันปัจจุบันเนี่ยนะคะลองลองดูว่า เรื่องของ ยุงใช่ไหมคะ ยุงเนี่ยมันเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่านะคะแล้วกรมควบคุมโรคเขาก็บอกว่า ตรงนี้นะ เรื่องของจงกำจัดลูกน้ำยุงลายนะอย่าให้ยุงกัดคน เพราะว่ามันจะได้จะเป็นโรคไข้เลือดออกแล้วก็เป็นโรคอะไรอีกหลายๆตัวนะคะเพราะนั้นยุงก็เป็นตัวการสำคัญตัวหนึ่งซึ่งยุงอาศัยในสิ่งแวดล้อมแต่ก็มาอาศัยเลือดพวกเรานะเลือดคนกินเป็นอาหารแล้วก็ปล่อยพิษเข้าสู่ตัวเรานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของไข้เลือดออกนะคะโรคชิกุนกุนย่าอะไรพวกนี้นะคะก็เป็นส่วนที่ เรียกว่า เราเนี่ยนะคะ ได้จากสิ่งแวดล้อมถูกไหมเพราะว่ายุงมันมาจากสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ใช่แบคทีเรียหรือว่า ส่วนอื่นที่เป็นตัวเชื้อโรคนะคะหรือเป็นไวรัสนะคะ ตอนนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าน้ำท่วมนะคะน้ำท่วม ฝนฝนท่วมฝนแล้งนะคะเราจะได้ได้ยินอยู่เสมอๆตอนตอนนี้นะคะ ฝนตอนนี้น้ำฝนนะฝนตกลงมาน้ำท่วมนะคะแล้วจะเจอโรคอะไรบ้างล่ะโรคโรคเรื่องของฉี่หนูถูกไหมคะ ตอนนี้มีคำเตือนออกมาแล้วเรื่องโรคฉี่หนูนะคะนี่ก็มาจากสิ่งแวดล้อมนะคะก็เป็นส่วนที่เรียกว่าในรอบตัวเราเนี้ยมีแต่เรื่องของ โรคภัยเหมือนกันนะคะแล้วเราจะทำยังไงกับตัวเราเองล่ะ เราต้องสร้างของภูมิต้านทานให้กับตัวเราเองนะคะ สร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเราเองเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะ ท่านลองฟังดูนะคะว่าภูมิต้านทานเนี่ยเราสร้างให้กับตัวเราเองเนี่ยนะคะก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของอาหารการกินถูกไหมคะ อาหารการกินเรากินแบบไหนล่ะ เรากินแบบของห้างหรือ เรากินแบบของ โรง ร้านอาหารที่มีเรื่องของ ชื่อฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ย อาหารประเภทนี้เนี่ย ใช้ป้องกันโรคกันภัยของพวกเราได้ไหมหรือว่าจะสร้างโรคให้เราเพิ่มขึ้นนะคะแต่ตรงนี้ก็มองว่าเรื่องของอาหารที่มันเป็นที่ไม่ใช่ภาษาเรา นะคะ มันก็จะสร้างตั้งแต่เรื่องของไขมันในเส้นเลือดสูงนะคะ เรื่องของโรคไตนะคะเรื่องของโรคเบาหวานอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะนั้นในเรื่องของอาหารการกินมันก็ต้องเหมาะสมกับ พื้นบ้านของเรานะคะเหมือนอย่างที่ พ่อหลวงของเรารัชกาลที่เก้านะคะ ท่านไปที่ไหนนะคะท่านจะดูพื้นเพนะคะพื้นเพของแต่ละถิ่น ว่า มีอะไรที่ตรงนี้เนี่ยที่จะเจริญเติบโตเป็นตัวช่วยพี่น้องประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างไรนะคะตรงนี้เอายกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ ความอยู่เย็นเป็นสุขที่พ่อหลวงค้นพบก็คือเรื่องของท่านไปที่นะคะ ที่ที่ทางเหนือนี่คะเรื่องเรื่องของ การปลูกฝิ่นนะคะการปลูกฝิ่นเนี่ยมันก็เป็นอันตรายสำหรับพี่น้อง ประชาชนทั่วโลกนะคะ ท่านก็ไปดูว่า คนชาวเขาจะปลูกฝิ่นจะเลิกได้ยังไงนะคะท่านก็ไปเยี่ยมนะไปเยี่ยมชาวเขาที่ปลูกฝิ่นเนี่ยนะคะ ท่านก็ไปเห็นต้นกาแฟนะคะไปเห็นต้นกาแฟแล้วขึ้นงามงามนะคะตรงนี้ท่านก็ดีใจแล้วว่าตรงนี้เนี่ย สินค้ากาแฟเป็นสินค้าที่เรียกว่าทั่วโลกเขาใช้กันนะคะก็ มองดูแล้วก็คือเรื่องของ ท่านก็นำเรื่องของกาแฟมาเป็นตัวจุดประกายในเรื่องของการ เลิกฝิ่นนะคะเลิกฝิ่นจนกระทั่งปัจจุบันนะคะพี่น้องประชาชน ชาวเขาของเรานะคะก็เรียกว่าเลิกฝิ่นแล้วก็ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะร่ำรวยกว่าคนไทยอีกนะคะก็ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นความจำเพาะของแต่ละพื้นที่นะคะ ที่จะทำให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็สร้าง รายได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนอย่างกับพี่น้องชาวเขาที่เขาเลิกสูบฝิ่นแล้วก็มาปลูกกาแฟส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีพืชผักผลไม้ส่วนอื่นๆอีกนะคะนี่คือเรื่องของอ่าเรียกว่าพ่อหลวงของเราได้สร้างนะคะสร้างนวัตกรรมให้พี่น้องชาวเขาของเราได้มีอยู่มีกินแล้วก็ เลิกปลูกฝิ่นที่จะมาทำลายสุขภาพของพี่น้องประชาชนทั่วโลกนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่า ในเรื่องของ พืชผักผลไม้ที่เป็นความจำเพาะของแต่ละ ท้องถิ่นนะคะ ตรงนี้ก็ยกตัวอย่างเรื่องของความจำเพาะของท้องถิ่นเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของอาหารการกินของเราว่าเราควรจะกินแบบไหน เพื่อสุขภาพที่ดีเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ
มีเรื่องน่าคิดประชาชนต้องร่วมกันคุย อนาคตสังคมไทยจะเดินอย่างไร ร่วมคุยชวนคิดในรายการ ชวนคิดชวนคุย กับทีมงานนักวิเคราะห์สังคม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทางเครือข่ายอาสาสมัครนักสื่อสารชุมชน ร่วมกับเครือข่ายวิทยุชุมชน เจ็ดภูมิภาคสหพันธ์วิทยุชุมชนแห่งชาติ และสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนอาเซียน ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อสช ดอท คอม